สไลเดอร์อ่ะหนึ่งสองสาม
4 กไก่ชชิง 1376 กรุงเทพมหานคร
หนึ่งสองสาม เอาหันหลังให้หน่อยยาย
ติดต่อรถได้ครับ ขอบคุณครับ
อ๋ออ๋อเอาหันหน้าหันหน้าหันหลัง เอาหันหน้าหันหลังหน่อย
ขึ้นไปทางนี้ ขึ้นไปจับตรงนี้ จับเพื่อ
อ่ะ
จับ
อ่ะหนึ่งสอง
นั่งดีๆ
หนึ่งสอง อ่ะหนึ่งสองสามเอาจะเอาหน้าลงอีกเหรอ ไม่ลงมาไม่ลื่นลงมาเหรอคะสไลเดอร์ลงมาจิสไลเดอร์ลงมาเร็ว หนึ่งสองสาม <laughs> อ่ะพี่ปิ่นไหนพี่ปิ่นสไลเดอร์ให้น้องดูก่อนเดี๋ยวน้องจะได้ทำได้ อ่ะพี่ปิ่นสไลเดอร์ทีหนึ่งอ่ะดาลิงดูดาลิงดู ดาลิงจ๋าเอาไปแย่งพี่เขาอีก
มานี่มานี่
ดาลิงดาลิงนี่ดูดูหนึ่งสองสามว้าว
<laughs>
น้องเลี้ยง
เตะตุ้มเลย
น้องเลี้ยงขึ้นไหม ค่ะ
บึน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  บึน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  เอาไปเลยไปเลยไปเลย เอาไปเลยไปเลยไปเลย นู่นนู่นนู่นพี่ปิ่นไปแล้ว ไม่ชนน้องสิลูกหนูไปทางนู้น เออเออ นู่นนู่นหนูอ้อมไปทางนู้นค่ะหนูอ้อมไปทางนู้น
นี่ปีนอ้อมอ้อมอ้อม ขี่ม้า ขี่รถมาขี่ม้ามา ขี่ม้าขี่ม้า
อ่ะไป ไปด้วยกันเลย
ปีนไป ปีนจะเดินไปเยอะมา
หนึ่งสองสามเออดึบกระดึบกระดึบกระดึบ
ตายพ่อเลยกินสิงโต
จริงค่ะ นั่งนั่ง
นั่งนั่งจะให้พี่เขานั่ง
โตนั่งนั่ง
ให้พี่เขานั่งเหรอลูก
นั่งนั่ง
ตัวนั่งไม่ได้
อืม อืม อืม